กินมาสามวันแล้วนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันกระปรี้กระเปร่าเลือดลมไหลเวียนดี รวมถึงเรื่องของผู้ชายด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาเป็นหนุ่มอีกเหมือนเดิม ถั่งเช่ายี่ห้อนี้มาจากทิเบตโดยตรง ทั้งยังมีส่วนผสมของโสมกระชายดำหอยนางรมครับบรรดาผู้ชายทั้งหลายก็น่าจะรู้นะว่าส่วนผสมเหล่านี้มันมีผลยังไงต่อร่างกาย หลังจากที่ผมกินถั่งเช่าตัวนี้แล้ว ผมก็บอกเพื่อนที่รู้จักทุกคนเลยนะครับ หลายๆคนก็สั่งซื้อมากินตาม ทุกคนบอกว่าดี จากที่เป็นลูกแมวก็กลายเป็นไอเสือไปแล้ว ของเขาดีจริงๆ
หลังจากที่ได้ทานถั่งเช่ามาต่อเนื่องกันนะครับ ก็ทำให้สามารถนอนหลับได้ยาวนานขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ โดยที่ไม่มีอาการตื่นมาระหว่างตอนกลางคืนอีกนะครับ เมื่อร่างกายเราได้รับการพักผ่อนที่เต็มที่เนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าสดชื่นและกระปรี้กระเปร่านะครับ นอกเหนือจากนั้นที่รู้สึกได้เด่นชัดก็คือว่าสมรรถภาพทางเพศของผมเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สามารถทำกิจกรรมกันได้ต่อเนื่องนะฮะยาวนานขึ้น อยากจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองทานนะครับถั่งเช่าสกัด V Nature